I play with Legos and leave them on the floor most every time.
สวัสดีค่ะ นี่เป็นการนำเสนองานวิจัยในหัวข้อเรื่อง ทัศนคติ แรงจูงใจ และพฤติกรรมที่มีผลต่อการท่องเที่ยวภายในประเทศ ของกลุ่มคนวัยทำงานในเขตกรุงเทพมหานคร ภายใต้การให้คำแนะนำของท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นันทรัตน์ ตั้งวิทูลธรรมค่ะ
ซึ่งทางคณะผู้วิจัยคิดว่าการท่องเที่ยวเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะสามารถทำรายได้เข้าสู่ประเทศ อีกทั้งมีมุมมองปัญหาเกี่ยวกับการท่องเที่ยวภายในประเทศที่ทางคณะผู้วิจัยสนใจ ดังจะกล่าวดังต่อไปนี้ค่ะ
บทที่ 1 เราจะมาดูความเป็นมาและความสำคัญของปัญหากันนะคะ ประเทศไทยได้ตระหนักถึงความสำคัญของการท่องเที่ยวในฐานะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยในการรักษาเสถียรภาพและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ โดยอาศัยข้อได้เปรียบของทำเลที่ตั้ง ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรการท่องเที่ยว และความหลากหลายของวัฒนธรรม ซึ่งรวมถึงความเป็นไทย เป็นจุดขายสำคัญในการส่งเสริมตลาดการท่องเที่ยวอย่างยาวนาน และเพื่อให้ประเทศไทยมีกรอบทิศทางการพัฒนาที่ชัดเจน สอดคล้องกับศักยภาพและโอกาสการพัฒนาใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น ซึ่งการท่องเที่ยวมีความสำคัญต่อด้านเศรษฐกิจและสังคมดังนี้ค่ะ 1. ก่อให้เกิดรายได้ในรูปของเงินตราต่างประเทศ การท่องเที่ยวเป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมการบริการ และเป็นแหล่งสำคัญของการนำเงินตราต่างประเทศเข้าประเทศ 2. เกิดการจ้างงาน สร้างอาชีพ ตารางข้อมูลนี้คือเครื่องชี้ภาวะเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศไทยในไตรมาสที่ 3 ในปีพุทธศักราช 2558 จากบัญชีประชาชาติการท่องเที่ยว จากข้อมูลข้างต้นจะเห็นได้ว่าการท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ รัฐบาลจึงให้ความสำคัญ คณะกรรมการนโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติได้จัดทำแผนพัฒนาการท่องเที่ยวแห่งชาติในปีพุทธศักราช 2555 ถึงปีพุทธศักราช 2559 เพื่อเป็นแผนหลักในการพัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศ ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาถึงแม้จะประสบความสำเร็จในแง่ของจำนวนและรายได้จากการท่องเที่ยว แต่ในด้านของการพัฒนาสินค้าและบริการ พบว่ายังมีข้อจำกัดหลายประการที่ทำให้การดำเนินงานนั้นไม่บรรลุผลตาม ประพจน์ปัญหาที่เลือกมาวิจัย ผลการพัฒนาตามแผนการพัฒนาท่องเที่ยวแห่งชาติ ในปีพุทธศักราช 2555 ถึงปีพุทธศักราช 2559 ที่ผ่านมานั้น ประสบความสำเร็จในการเพิ่มรายได้ แต่ยังคงมีปัญหาในเรื่องของการกระจายรายได้และการกระจุกตัวของนักท่องเที่ยว ซึ่งนับเป็นปัญหาที่น่าสนใจ โดยในช่วงปีพุทธศักราช 2554 ถึงปีพุทธศักราช 2557 พบว่ารายได้จากการท่องเที่ยวขยายตัวในอัตราเฉลี่ยร้อยละ 18.9 ต่อปี แต่นักท่องเที่ยวยังคงกระจุกตัวอยู่เฉพาะในเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญ ตารางที่ 1 จะแสดงถึงการกระจายตัวของผู้เยี่ยมเยือนชาวต่างชาติ โดยพื้นที่สีแดงเข้มจะแสดงถึงการกระจุกตัวมากกว่า 5 ล้านคน พื้นที่สีแดงจะแสดงถึงการกระจุกตัวประมาณ 1 ล้านถึง 5 ล้านคน พื้นที่สีส้มจะแสดงการกระจุกตัวอยู่ที่ประมาณ 300,000 ถึง 1 ล้านคน พื้นที่สีครีมจะแสดงถึงการกระจุกตัวมากกว่า 100,000 คน ส่วนพื้นที่สีเทาจะแสดงการกระจุกตัวต่ำกว่า 100,000 คน ตารางที่ 2 ค่ะ จะแสดงถึงรายได้จากการท่องเที่ยวภายในประเทศของชาวไทยและอัตราการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากตารางเราจะพบว่ารายได้จากการท่องเที่ยวในประเทศไทยของชาวไทยขยายตัวในภาพรวมแต่ละปี แต่รายละเอียดรายได้ของแต่ละภาคจะพบว่าเกิดการกระจายรายได้ที่ไม่เท่าเทียม คือมีการกระจุกตัวอยู่ในเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญ เช่น กรุงเทพมหานคร ภาคเหนือ ภาคใต้ ส่วนภาคกลาง รายได้น้อยกว่าเมืองท่องเที่ยวสำคัญเป็นเท่าตัว ต่อมาเราจะมาดูกันนะคะ ว่าทำไมเราเลือกที่จะศึกษานักท่องเที่ยวที่อยู่ในช่วงวัยทำงานในเขตกรุงเทพมหานคร เมื่อพิจารณาการเดินทางท่องเที่ยวและลักษณะการเดินทางท่องเที่ยวตามภาคที่อยู่อาศัย โดยแบ่งออกเป็น 7 ภาค ซึ่งก็คือ 1. ภาคกรุงเทพและปริมณฑล 2. ภาคกลาง 3. ภาคตะวันออก 4. ภาคเหนือตอนบน 5. ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 6. ภาคเหนือตอนล่าง และ 7. ภาคใต้ เราพบว่ากรุงเทพและปริมณฑลมีจำนวนร้อยละของประชาชนที่ระบุว่าได้เดินทางท่องเที่ยวสูงที่สุด และเมื่อเราพิจารณาตามกลุ่มอายุพบว่ากลุ่มคนที่มีอายุอยู่ในช่วงวัยทำงาน ซึ่งก็คือคนที่มีอายุตั้งแต่ 15 ปีถึง 59 ปี มีจำนวนร้อยละของประชาชนระบุว่าได้เดินทางท่องเที่ยวสูงกว่าวัยเกษียณ จากสถิติดังกล่าวทำให้เราเลือกที่จะศึกษานักท่องเที่ยววัยทำงานในเขตกรุงเทพมหานครค่ะ จากเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนะคะทำให้เราเห็นได้ว่าการท่องเที่ยวเป็นส่วนที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคม ไม่ว่าจะเป็นด้านรายได้หรือการจ้างงาน ซึ่งจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจภายในประเทศ แต่เนื่องด้วยการท่องเที่ยวไทยนั้นมีปัญหาหลายด้านทำให้เราพบปัญหาที่น่าสนใจ รวมทั้งประเทศไทยเป็นประเทศที่มีต้นทุนทางธรรมชาติ และศิลปวัฒนธรรม ในเรื่องแหล่งท่องเที่ยวไม่แพ้ประเทศอื่น ๆ ในโลก ดังนั้นจึงควรลงทุนในการส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทย โดยการรณรงค์ให้คนไทยหันมาเที่ยวในประเทศให้มากขึ้น จากสถิติที่ผ่านมาพบว่า คนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเป็นคนส่วนใหญ่ที่ออกเดินทางท่องเที่ยวในต่างจังหวัดมากที่สุด โดยเฉพาะคนที่อยู่ในวัยทำงาน ซึ่งมีช่วงอายุอยู่ระหว่าง 15-59 ปี ผู้วิจัยมีความสนใจจึงจัดทำวิจัยนี้ขึ้นมา เพื่อศึกษาทัศนคติ แรงจูงใจ และพฤติกรรมที่มีผลต่อการท่องเที่ยวในประเทศไทยของคนวัยทำงาน ในเขตกรุงเทพมหานคร ซึ่งอาจจะกระตุ้นให้คนในภาคอื่น ๆ จังหวัดอื่น ๆ ท่องเที่ยวภายในประเทศมากขึ้น อาจนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพแหล่งท่องเที่ยว และการบริการด้านการท่องเที่ยว ให้มีมาตรฐานสากล เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน เพื่อเตรียมพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเต็มภาคภูมิ วัตถุประสงค์ของการศึกษานะคะ 1. เพื่อศึกษาพฤติกรรมในการท่องเที่ยวของคนวัยทำงานในเขตกรุงเทพมหานคร 2. เพื่อศึกษาแรงจูงใจในการท่องเที่ยวของคนวัยทำงานในเขตกรุงเทพมหานคร 3. เพื่อศึกษาทัศนคติในการท่องเที่ยวภายในประเทศของคนวัยทำงานในเขตกรุงเทพมหานคร 4. เพื่อศึกษาแนวทางในการวางกลยุทธ์ในการท่องเที่ยวภายในประเทศที่มีประสิทธิภาพ สมมุติฐานของการวิจัย คือ 1. ปัจจัยทางด้านประชากรศาสตร์ไม่มีผลต่อทัศนคติ พฤติกรรม และแรงจูงใจของนักท่องเที่ยววัยทำงานในเขตกรุงเทพมหานคร เนื่องจากต้องการลดความซับซ้อนของโมเดล และต้องการศึกษาปัจจัยอื่น ๆ นอกเหนือจากปัจจัยทางด้านประชากรศาสตร์ที่มีผลต่อการกระจุกตัวของนักท่องเที่ยวในประเทศ 2. ทัศนคติการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยววัยทำงานกรุงเทพมหานคร มีผลต่อการกระจุกตัวของนักท่องเที่ยวภายในประเทศ มาดูข้อจำกัดในงานวิจัยของเรานะคะ ก็คือใช้แบบสอบถามเป็นเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูล ไม่มีการสังเกตการณ์และสัมภาษณ์เชิงลึก อาศัยข้อมูลจากแบบสอบถามเพียงอย่างเดียว และอาจมีข้อบกพร่อง เนื่องจากข้อจำกัดที่ไม่สามารถแก้ไขไปหมดได้ ประโยชน์ที่จะได้รับจากงานวิจัย 1. ได้ทราบทัศนคติการท่องเที่ยวในประเทศของประชาชนในเขตกรุงเทพมหานคร 2. ได้ทราบพฤติกรรมการท่องเที่ยวในประเทศไทยของประชาชนในเขตกรุงเทพมหานคร 3. ได้ทราบแรงจูงใจที่มีผลต่อการท่องเที่ยวในประเทศของประชาชนในเขตกรุงเทพมหานคร 4. ได้นำผลการวิจัยไปใช้เป็นแนวทางในการวางกลยุทธ์ของการท่องเที่ยวภายในประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบเขตด้านประชากร ซึ่งประชากรในงานวิจัยนี้คือนักท่องเที่ยววัยทำงาน อายุอยู่ระหว่าง 15-59 ปี ในเขตกรุงเทพมหานคร ขอบเขตด้านเนื้อหานะคะ ศึกษาพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวชาวไทยวัยทำงานในเขตกรุงเทพมหานครที่เดินทางท่องเที่ยวในประเทศ
บทที่ 2 แนวคิด ทฤษฎี และงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง แนวคิดและทฤษฎีที่นำมาใช้ แนวคิดเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ความหมายของการท่องเที่ยว นิคม จารุมณี การท่องเที่ยวมิได้หมายความเพียงการเดินทางเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ หรือเพื่อความสนุกสนาน แต่รวมถึงการเดินทางเพื่อการประชุมสัมมนา เพื่อการศึกษาหาความรู้ เพื่อการกีฬา เพื่อการติดต่อธุรกิจ ตลอดจนการเยี่ยมเยียนญาติพี่น้อง ธนกฤต สังเฉย การท่องเที่ยวเป็นเรื่องที่มีความสัมพันธ์กับการเดินทาง ถ้าไม่มีการเดินทาง กิจกรรมการท่องเที่ยวก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ จะเห็นได้ว่าการท่องเที่ยวมีความสัมพันธ์โดยตรงกับการเดินทาง จึงกล่าวได้ว่าคำสองคำนี้มีความหมายใกล้เคียงกัน ชยาภรณ์ ชื่นรุ่งโรจน์ การท่องเที่ยวต้องพิจารณา 4 ประเด็นหลักต่อไปนี้ 1. นักท่องเที่ยวหรือผู้มาเยือน 2. ธุรกิจในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว 3. ภาครัฐบาลที่ดูแลการท่องเที่ยว 4. ชุมชนในพื้นที่ท่องเที่ยว คุณลักษณะการเดินทางและการท่องเที่ยว ธนกฤต สังเฉย เพื่อให้เป็นไปตามข้อตกลงระหว่างนักวิชาการด้านการท่องเที่ยวขององค์การการท่องเที่ยวระหว่างประเทศ ที่นำเสนอในที่ประชุมขององค์การสหประชาชาติ ว่าด้วยการเดินทางและการท่องเที่ยว จะต้องมีคุณลักษณะดังนี้ 1. เป็นการเดินทางจากที่อยู่อาศัยปกติไปยังที่อื่นเป็นการชั่วคราว 2. เป็นการเดินทางด้วยความสมัครใจ 3. เป็นการเดินทางด้วยวัตถุประสงค์ใดๆ ที่ไม่ใช่เพื่อการประกอบอาชีพหรือหารายได้ ชยาภรณ์ ชื่นรุ่งโรจน์ การเดินทางที่จะจัดว่าเป็นการท่องเที่ยวนั้น จำต้องมีลักษณะ 3 ประการ คือ 1. วัตถุประสงค์ของการเดินทาง จะเป็นวัตถุประสงค์ใดก็ตามที่มิใช่เพื่อการประกอบอาชีพหรือหารายได้ 2. เป็นการเดินทางที่ผู้เดินทางนั้นไม่ถูกบังคับ หากแต่เป็นด้วยความสมัครใจ 3. มีการเดินทางจากที่อยู่อาศัยตามปกติไปยังที่อื่นชั่วคราว อาจมีระยะเวลาน้อยกว่า 24 ชั่วโมง หรือยาวนานเป็นปีได้ แต่ไม่ว่าจะมีระยะเวลาสั้นหรือยาวนานแค่ไหนก็ตาม ผู้เดินทางจะต้องมีความต้องการที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา ความหมายนักท่องเที่ยวและนักท่องเที่ยวภายในประเทศไทย ในนิยามบัญญัติให้มีผู้มาเยือน 2 ประเภท คือนักท่องเที่ยวและนักทัศนาจร นักท่องเที่ยว คือผู้มาเยือนชั่วคราว ที่มาพักอาศัยอย่างน้อย 24 ชั่วโมงในประเทศที่ไปเยือน และมีเหตุจูงใจในการไปเยือนเพื่อ 1. เพื่อเป็นการพักผ่อน 2. เพื่อปฏิบัติภารกิจหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย นักทัศนาจร คือผู้ที่เดินทางมาเยือนชั่วคราว ที่เข้าไปอยู่ในประเทศเพียงวันเดียวหรือน้อยกว่า 24 ชั่วโมง และไม่ได้พักค้างคืน รวมทั้งผู้โดยสารพาหนะทางเรือประเภทเรือสำราญด้วย วัตถุประสงค์ของการเดินทาง การท่องเที่ยว บุญเลิศ จิตตั้งวัฒนา ความมุ่งหมายหรือวัตถุประสงค์ของการเดินทางแบ่งออกเป็น 9 อย่าง 1. การท่องเที่ยวเพื่อพักผ่อนในวันหยุด เป็นการเดินทางในวันหยุดหรือพักผ่อน 2. การท่องเที่ยวเพื่อวัฒนธรรมและศาสนา 3. การท่องเที่ยวเพื่อการศึกษา 4. การท่องเที่ยวเพื่อการกีฬาและความบันเทิง 5. การท่องเที่ยวเพื่อประวัติศาสตร์และความสนใจพิเศษ 6. การท่องเที่ยวเพื่องานอดิเรก 7. การท่องเที่ยวเพื่อเยี่ยมญาติ 8. การท่องเที่ยวเพื่อธุรกิจ 9. การท่องเที่ยวเพื่อประชุมสัมมนา ชยาภรณ์ ชื่นรุ่งโรจน์ มีอยู่ 4 ประการด้วยกัน 1. การเดินทางท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพทางกายและทางจิต 2. การเดินทางเพื่อตอบสนองความอยากรู้อยากเห็น 3. การท่องเที่ยวเพื่อการเล่นหรือการชมการแข่งขันกีฬา 4. การเดินทางเพื่อการสันทนาการ 2. แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับทัศนคติ ความหมายของทัศนคติ ธงชัย สันติวงศ์ ทัศนคติ หมายถึงสิ่งที่เราทำการอธิบาย ด้วยวิธีการอ้างอิงถึงสิ่งที่อยู่ในความนึกคิดของผู้บริโภค ที่เป็นเหตุทำให้มีผลกระทบต่อแบบของพฤติกรรมที่แสดงออก ชิฟแมนและคานุก ทัศนคติ หมายถึงความโน้มเอียงที่เรียนรู้เพื่อให้มีพฤติกรรมที่สอดคล้องกับลักษณะที่พึงพอใจหรือไม่พึงพอใจต่อสิ่งที่ต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ปัจจัยที่เป็นตัวกำหนดต่อการก่อตัวและการเปลี่ยนแปลงทัศนคติ ธงชัย สันติวงศ์ ทัศนคติจะก่อตัวขึ้นมาและเปลี่ยนแปลงไปเนื่องจากปัจจัยหลายประการ คือการจูงใจทางร่างกาย ข่าวสาร ข้อมูล การเกี่ยวข้องกับกลุ่ม ประสบการณ์ และลักษณะท่าทาง แมคกิลล์ การเปลี่ยนแปลงทัศนคติเป็น 5 ขั้นตอนตามลำดับ คือ 1. การใส่ใจ 2. ความเข้าใจ 3. การยอมรับ 4. การเก็บเอาไว้ 5. การกระทำ 3. แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับแรงจูงใจ ความหมายของแรงจูงใจ วอเตอร์ บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ภายในตัวของบุคคลที่มีผลทำให้บุคคลต้องการทำ หรือเคลื่อนไหว หรือมีพฤติกรรมในลักษณะที่มีเป้าหมาย ลอดอนแอนด์บิตต้า สภาวะที่อยู่ภายในตัวของผู้บริโภคที่เป็นพลังให้ร่างกายมีการเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่มีเป้าหมายที่ได้เลือกไว้แล้ว ซึ่งมักเป็นเป้าหมายที่อยู่ในสภาวะสิ่งแวดล้อม สิริวรรณ เสรีรัตน์ พลังสิ่งกระตุ้นจะประกอบด้วย พลังความตึงเครียด ซึ่งเกิดจากผลความต้องการที่ไม่ได้รับการตอบสนอง ความต้องการของบุคคล ทั้งที่รู้สึกตัวและจิตใต้สำนึก พยายามลดความเครียดโดยใช้พฤติกรรมที่คาดว่าจะตอบสนองต่อความต้องการของเขา และทำให้ผ่อนคลายความรู้สึกตึงเครียด ทฤษฎีเกี่ยวกับแรงจูงใจ 1. ทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของมาสโลว์ 2. ทฤษฎีแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์ของแมคคเลลแลน 3. ทฤษฎีการจูงใจของแมคดูกัล 4. ทฤษฎีแรงจูงใจของฮอลต์ 5. ทฤษฎีแรงจูงใจของเวลส์ ตารางที่ 1 แสดงแรงจูงใจของนักท่องเที่ยว จากตารางที่ 1 จะเห็นได้ว่าแรงจูงใจในการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยว ได้แสดงให้เห็นว่าการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของแรงจูงใจ สามารถใช้แนวทางการศึกษาได้หลายแนวทางด้วยกัน นักทฤษฎีได้เสนอทฤษฎีที่อธิบายแรงจูงใจในการท่องเที่ยวเอาไว้ดังนี้ 1. ความต้องการสำเร็จแห่งตน 2. เกียรติยศชื่อเสียง 3. ด้านสังคม 4. ความมั่นคงปลอดภัย 5. ด้านสรีรวิทยา 6. อารมณ์และความรู้สึก 7. หลีกหนีความจำเจ 8. การพักผ่อนหย่อนใจ แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับพฤติกรรมผู้บริโภค ความหมายและพฤติกรรมผู้บริโภค อดุลย์ จาตุรงคกุล พฤติกรรมผู้บริโภค เป็นการศึกษากระบวนการตัดสินใจของผู้บริโภคแต่ละคนว่าจะทำการตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการหรือไม่ และสมมติว่าถ้าซื้อ จะซื้อจากที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร และซื้อจากใคร จึงจะเหมาะสมและสร้างความพึงพอใจให้แก่ตนเองมากที่สุด เรวัต ชาตรีวิศิษฏ์ พฤติกรรมผู้บริโภค หมายถึงพฤติกรรมการแสดงออกของแต่ละบุคคลในการค้นหา การเลือกซื้อ การใช้การประเมิน หรือจัดการกับสินค้าและบริการ ซึ่งผู้บริโภคคาดว่าจะตอบสนองต่อความต้องการของตนเองได้
ต่อมาเราจะมาดูในด้านปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการท่องเที่ยวกันนะคะ คุณจิตรานุช รักสัจจา ได้อธิบายปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการท่องเที่ยวไว้ แบ่งเป็นปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก ต่อมาเราจะมาพูดถึงงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกันนะคะ การศึกษางานวิจัยในครั้งนี้สามารถสรุปประเด็นที่สำคัญได้ 3 ประเด็นใหญ่ ๆ ดังนี้ค่ะ 1. ด้านประชากรศาสตร์ ก็คือ เพศ วัย การศึกษา อาชีพ สถานภาพ รายได้ และการท่องเที่ยว 2. รูปแบบการท่องเที่ยว 3. ปัจจัยที่มีอิทธิพลด้านการท่องเที่ยว โดยจากการศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวข้อง พบว่าแต่ละงานวิจัยมีการกำหนดตัวแปรต้นดังนี้ค่ะ x1 คือ เพศ x2 อายุ x3 อาชีพ x4 ระดับรายได้ x5 ระดับการศึกษา x6 สถานภาพ x7 ปัจจัยด้านผลิตภัณฑ์หรือบริการ x8 คือ เหตุจูงใจ เช่น การพักผ่อน คลายเครียด ซื้อสินค้าร่วมเทศกาลต่างๆ x9 คือราคา x10 ภูมิลำเนา x11 สื่อ เช่น โทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์ อินเทอร์เน็ต x12 พฤติกรรมการท่องเที่ยว x13 สถานที่การท่องเที่ยว x14 ปัจจัยส่งเสริม ส่วนด้านการกำหนดตัวแปรตามนะคะ จะกำหนดแตกต่างกันไปตามวัตถุประสงค์ของงานวิจัย เช่น กำหนดให้ Y คือการตัดสินใจในการท่องเที่ยวในประเทศไทย บทที่ 3 นะคะ จะเป็นการสร้างแบบจำลองและวิธีการดำเนินงานวิจัย จะมาดูสมมุติฐานในงานวิจัย แล้วก็ตัวแปรที่ใช้ในการวิจัยของเรานะคะ สมมุติฐานข้อที่ 1 ก็คือเราจะกำหนดไว้ว่าปัจจัยทางด้านประชากรศาสตร์เนี่ยไม่มีผลต่อทัศนคติ พฤติกรรม และแรงจูงใจของนักท่องเที่ยววัยทำงานในเขตกรุงเทพมหานคร เนื่องจากว่าเราต้องการลดความซับซ้อนของโมเดล และเราเนี่ยต้องการที่จะศึกษาปัจจัยอื่นๆ นอกเหนือจากปัจจัยทางด้านประชากรศาสตร์ ที่มีผลต่อการกระจุกตัวของนักท่องเที่ยวในประเทศไทย สมมุติฐานข้อที่ 2 ก็คือ ทัศนคติต่อการท่องเที่ยวของประชาชนวัยทำงานในเขตกรุงเทพมหานคร มีผลต่อการกระจุกตัวของนักท่องเที่ยวในประเทศ กำหนดว่าตัวแปรอิสระคือทัศนคติต่อการท่องเที่ยวในประเทศไทยของประชาชนในวัยทำงานในเขตกรุงเทพมหานคร ส่วนตัวแปรตามก็คือการกระจุกตัวของนักท่องเที่ยวในประเทศไทย สมมติฐานข้อที่ 3 ของเราก็คือ แรงจูงใจต่อการท่องเที่ยวของประชาชนวัยทำงานในเขตกรุงเทพมหานคร มีผลต่อการกระจุกตัวของนักท่องเที่ยวในประเทศไทยกำหนดให้ตัวแปรตามก็คือการกระจุกตัวของการท่องเที่ยวในประเทศไทย ส่วนตัวแปรอิสระก็คือแรงจูงใจต่อการท่องเที่ยวของประชาชนวัยทำงานในเขตกรุงเทพมหานคร ส่วนสมมติฐานข้อที่ 4 ของเรา ก็คือกำหนดไว้ว่าพฤติกรรมการตัดสินใจท่องเที่ยวภายในประเทศของประชาชนในวัยทำงานในเขตกรุงเทพมหานคร ส่งผลต่อการกระจุกตัว ในการท่องเที่ยวในประเทศไทยกำหนดให้ตัวแปรอิสระก็คือ พฤติกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทย ของประชาชนในวัยทำงานในเขตกรุงเทพมหานคร และกำหนดตัวแปรตามก็คือการกระจุกตัวของการท่องเที่ยวในประเทศไทย ในกรอบแนวคิดในงานวิจัยของเรา เราจะมีการกำหนดตัวแปรตามหรือ y ไว้คือการกระจุกตัวของการท่องเที่ยว ส่วนตัวแปรต้นหรือ x เนี่ย เราจะกำหนดไว้ 3 ตัวแปรใหญ่ ๆ ก็คือทัศนคติต่อการท่องเที่ยว แรงจูงใจต่อการท่องเที่ยว แล้วก็พฤติกรรมการตัดสินใจในการท่องเที่ยว และเราก็ได้กำหนดโมเดลของงานวิจัยเราดังที่แสดงดังต่อไปนี้ค่ะ ก็คือการกระจุกตัวของนักท่องเที่ยว เท่ากับเบต้า1บวกเบต้า2ทัศนคติต่อการท่องเที่ยว บวกเบต้า3แรงจูงใจต่อการท่องเที่ยว บวกเบต้า4พฤติกรรมการท่องเที่ยวในประเทศไทย แล้วก็บวก e หรือว่า error term ค่ะ ต่อมาเราจะมาดูด้านการกำหนดประชากรและกลุ่มตัวอย่างของเรานะคะ ประชากรของเราก็คือคนวัยทำงานที่มีช่วงอายุระหว่าง 15-59 ปี ที่อาศัยอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครทั้งหมด ซึ่งมีจำนวนประมาณ 7,521,000 คน และในการกำหนดกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในงานวิจัยของเรา ก็คือขนาดของกลุ่มตัวอย่างสำหรับงานวิจัยครั้งนี้ คือนักท่องเที่ยววัยทำงานในเขตกรุงเทพมหานคร โดยคำนวณหาสูตรกลุ่มตัวอย่างขั้นต้นที่สามารถ เป็นตัวแทนที่ดีของประชากรจากสูตรของยามาเน่ค่ะ ซึ่งจะกำหนดระดับความเชื่อมั่นไว้ที่ 95% หมายความว่าจะยอมให้มีระดับความคลาดเคลื่อนของกลุ่มตัวอย่างได้ร้อยละ 5 ซึ่งสูตรที่ใช้ก็คือที่จะแสดงให้เห็นค่ะ แล้วก็กำหนดไว้ว่า n แทนขนาดของกลุ่มตัวอย่าง Z คือค่ามาตรฐานของระดับความเชื่อมั่น P คือสัดส่วนของประชากรผู้ที่ผู้วิจัยกำหนดสุ่ม ส่วน Q ก็คือ1ลบ P ค่ะ แล้วก็ E คือค่าความคลาดเคลื่อนที่ยอมให้เกิดขึ้น เมื่อแทนค่าลงไปในสูตร เราก็จะได้ค่าออกมาที่ กลุ่มประชากรของเราก็จะอยู่ที่ประมาณ 322 คน เนื่องจากผู้วิจัยต้องการขนาดตัวอย่างที่มากกว่า 320 คน เพื่อป้องกันกรณีตัวอย่าง บางหน่วยไม่สามารถให้ข้อมูลได้ หรือให้ข้อมูลได้ไม่ครบถ้วน ดังนั้น งานวิจัยครั้งนี้จึงกำหนดกลุ่มตัวอย่างไว้ที่ 400 คนค่ะ การเก็บรวบรวมข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูลสำหรับงานวิจัยนี้จะใช้แบบสอบถามปลายปิด สำหรับข้อมูลที่ได้จากงานวิจัยก็จะแบ่งเป็น 2 ประเภท คือ 1. ข้อมูลปฐมภูมิ ซึ่งได้จากการเก็บข้อมูลโดยการใช้แบบสอบถาม จากกลุ่มนักท่องเที่ยววัยทำงานในเขตกรุงเทพมหานคร และ 2 คือข้อมูลทุติยภูมิ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ได้จากการค้นคว้าตำราเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง บทความทางวิชาการ และแหล่งข้อมูลต่างๆ สำหรับขั้นตอนในการดำเนินงานวิจัยจะมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ค้นคว้าหาข้อมูล รวบรวมเอกสาร และวางแผนการศึกษา 2. สร้างเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย 3. เก็บรวบรวมข้อมูล 4. วิเคราะห์และแปลผล 5. สรุปผลและเขียนรายงานวิจัย
เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย การสร้างเครื่องมือ งานวิจัยชิ้นนี้เป็นงานวิจัยเชิงปริมาณที่ใช้แบบสอบถามแบบสอบถามปลายปิด การวิเคราะห์ข้อมูล 1. การตรวจสอบข้อมูล ผู้วิจัยจะตรวจสอบความสมบูรณ์ ถูกต้องของการตอบแบบสอบถาม และคัดแบบสอบถามที่ไม่สมบูรณ์ออก 2. การลงรหัส ผู้วิจัยนำแบบสอบถามที่สมบูรณ์มาลงรหัสตามที่กำหนด 3. การประมวลผลข้อมูล ผู้ศึกษาจะนำแบบสอบถามที่ผ่านการลงรหัสแล้ว มาบันทึกข้อมูลลงในคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้โปรแกรมสำเร็จรูป SPSS
ทางคณะผู้วิจัยขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมการนำเสนองานวิจัยของกลุ่มเราในหัวข้อ ทัศนคติ แรงจูงใจ และพฤติกรรมที่มีผลต่อการท่องเที่ยวภายในประเทศ ของคนวัยทำงานเขตกรุงเทพมหานครค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจสืบไปนะคะ ขอบคุณค่ะ